สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลย มาจากธรรมะจากเก้าอี้ไม้ เรื่องเล่าของช่างไม้ครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องมันเกี่ยวกับช่างไม้หนุ่มคนหนึ่ง ชื่อต้น ฝีมือดีนะ แต่ว่ากำลังหัวเสียเลยกับการทำเก้าอี้ตัวสำคัญตัวหนึ่งให้ลูกค้า
อืม ค่ะ
คือมันไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่คิดไว้ไงครับ ก็เลยหงุดหงิดจนแบบพลาดทำขวานคู่ใจหลุดมือตกน้ำไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้เลย ตอนที่ต้นกำลังหัวเสียกำลังหาขวานอยู่นั่นแหละ ก็บังเอิญไปเจอช่างไม้สูงอายุท่านหนึ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งท่านเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยหาขวานคืนให้นะคะ แต่กลับใช้จังหวะนั้นถามคำถามที่แบบกระตุกความคิดต้นขึ้นมาเลยชวนให้มองปัญหาที่เจอในมุมใหม่
เหมือนเป็นวิกฤตที่กลายเป็นโอกาสให้เรียนรู้เลยนะครับเนี่ย จากเรื่องขวานตกน้ำเนี่ย ช่างไม้ท่านนั้นเริ่มสอนอะไรตนเป็นอย่างแรกครับ เกี่ยวกับแก่นสำคัญที่ซ่อนอยู่ในร้อยขวาน
ค่ะ บทเรียนแรกเลยที่ท่านชี้ให้เห็นนะคะ คือเรื่องสติรู้ตัวค่ะ
สติรู้ตัว
ใช่ค่ะ งานฝีมือแบบนี้เนี่ยถ้าเราใจลอย หรือแบบทำไปเรื่อยๆ ตามความเคยชิน มันก็จะผิดพลาดง่าย หรือว่างานมันขาดความประณีตไป
ครับ
การมีสติรู้ตัวในทุกขณะเลยนะ ตอนจับไม้จับเครื่องมือเนี่ยมันคือพื้นฐานสำคัญเลย ที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำงานได้ละเอียดอ่อนขึ้น
อืม
ไม่ใช่แค่งานไม้นะคะ คือจริงๆ ทุกงานที่เราทำเลย การตอบอีเมล การประชุมหรือเขียนโค้ด ถ้าเรามีสติเนี่ยงานมันก็จะออกมาดีขึ้น
พอมีสติแล้วกำกับใจได้ ทีนี้เรื่องลงมือทำจริงๆล่ะครับ การใช้แรงความพอดีต่างๆ ช่างไม้ท่านนั้นให้มุมมองไว้อย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้กำลัง
นั่นแหละค่ะ คือบทเรียนที่2ความพอดี หรือความสมดุล
ความพอดี
ค่ะ ช่างไม้แก่สอนว่าการลงแรงเนี่ยต้องพอเหมาะ ไม่ใช่แบบซักแต่ใส่แรงเยอะๆ จนไม้แตกไปเลย หรือไม่ใช่เบาไปจนสกัดเนื้อไม้ออกไม่ได้
ครับผม
ค่ะก็เหมือนการบริหารพลังงาน ทรัพยากรหรือแม้แต่อารมณ์ของเรานั่นแหละค่ะ ต้องหาสมดุล ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป งานถึงจะเดินหน้าไปได้ดี
เข้าใจเรื่องการคุมตัวเอง การใช้แรงพอดีแล้ว แต่เหมือนว่าตัวไม้เองก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับ ช่างไม้ท่านนั้นพูดถึงการรับมือกับธรรมชาติของไม้ที่มันต่างกันยังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะนำไปสู่บทเรียนที่3เลย คือการยอมรับ
การยอมรับ
ใช่ค่ะ ไม้แต่ละแผ่นแต่ละชนิดเนี่ยมันมีลาย มีตำหนิ มีความแข็งความอ่อนไม่เหมือนกันเลย ช่างไม้ที่ดีจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่คนที่พยายามจะไปบังคับไม้ให้เป็นไปตามแบบที่ตัวเองคิดเป๊ะๆนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่คือคนที่เข้าใจธรรมชาติของไม้แต่ละชิ้น แล้วก็ทำงานร่วมกับมัน ดึงจุดเด่นของไม้นั้นออกมาใช้ ปรับแผนไปตามหน้างานจริง
อืม
ๆ ตรงนี้มันเทียบได้เลยกับการทำงานกับคน หรือการเจอสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงอะค่ะ การยอมรับความแตกต่าง ข้อจำกัดแล้วก็ปรับตัวไปตามความเป็นจริง อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย
การยอมรับนี่ น่าสนใจมากครับ มันต่างจากการยอมแพ้ไหมครับ แล้วมันเชื่อมโยงกับเรื่องเป้าหมาย หรือการปล่อยวางผลลัพธ์ที่อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เชื่อมกันเลยค่ะในบทเรียนที่ 4 คือความตั้งใจแต่ไม่ยึดติด
ตั้งใจแต่ไม่ยึดติด
หมายความว่าเราตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดแหละ แต่ว่าไม่ผูกติดตัวเองกับภาพผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องสมบูรณ์แบบตามความคิดเราเป๊ะๆ
ครับ
คือท่านไม่ได้สอนให้ยอมแพ้นะคะ แต่สอนให้ยอมรับความจริงตรงหน้า แล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดจากจุดนั้น บางที ความไม่สมบูรณ์แบบ หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกแผนเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความงามแบบใหม่ๆ หรือทางออกที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
เหมือนลายไม้ที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแต่กลับสวย
ใช่เลยค่ะ สวยเป็นเอกลักษณ์ไปเลย การปล่อยวางความคาดหวังตรงเนี้ยมันช่วยลดความทุกข์เวลาผลมันไม่เป็นไปตามแผนได้เยอะเลยค่ะ
ครบ 4 ข้อแล้วนะครับ หรืออีกข้อหนึ่งเห็นว่าเป็นเรื่องความเมตตา อันนี้อาจจะฟังดู นามธรรมหน่อย ช่างไม้ท่านนั้นเชื่อมเรื่องนี้เข้ากับงานช่างได้ยังไงครับ
คือความเมตตาค่ะ ช่างไม้แก่สอนให้ต้นมองเห็นว่า ไม้ที่เราเอามาทำงานเนี่ยนะ มันเคยเป็นต้นไม้เคยมีชีวิตมาก่อน
อ๋อ ครับ
การทำงานด้วยเคารพต่อวัสดุ ต่อทรัพยากรที่เราใช้เนี่ย มันคือการใส่ใจที่มีเมตตาอยู่ในนั้น การสร้างสรรค์ด้วยจิตใจแบบนี้ มันส่งผลต่อพลังงานในชิ้นงานนะคะทำให้งานนั้นดูมีชีวิตชีวา มีความร่มเย็น ไม่ใช่แค่ก้องวัตถุเฉยๆซึ่งหลักการนี้จริงๆ
อืม
ใช้ได้กับทุกอย่างเลย การทำอาหารด้วยใจ การเขียนด้วยความปรารถนาดีต่อคนอ่าน มันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ ค่ะ
แล้วพอต้นได้เรียนรู้ทั้ง 5 ข้อนี้แล้ว เขากลับไปทำเก้าอี้ตัวเดิม ตัวปัญหาตัวนั้นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ต้นกลับไปทำงานกับเก้าอี้ตัวเดิมค่ะ แต่ด้วยมุมมองใหม่เลย เขาทำงานอย่างมีสติมากขึ้น สังเกตลายไม้ ยอมรับตำหนิบางจุดที่ไม่กระทบโครงสร้าง แล้วก็ใช้มันให้เป็นส่วนหนึ่งของความงามไปเลย
อ๋อ
ทำงานด้วยความพอดี แล้วก็ด้วยใจที่เคารพเนื้อไม้ ผลก็คือเก้าอี้ที่เสร็จออกมาแม้จะต่างจากแบบร่างแรก ๆนะคะ แต่กลับสวยงามอย่างน่าทึ่งเลย ลายไม้เด่นชัดขึ้นมาแบบเป็นธรรมชาติมากๆ
ครับ
ลูกค้าที่มารับงานไปนี่ถึงกับบอกว่า เก้าอี้ตัวนี้ดูเหมือนมีชีวิตเลย รู้สึกถึงความสงบเมื่อได้ใช้งาน
โอ้โห น่าทึ่งมากครับ เหมือนต้นได้ค้นพบอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าแค่เทคนิคการทำเก้าอี้ไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ ต้นเหมือนตกผลึกได้เลยว่า การทำงานจริง ๆ เนี่ยมันก็คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันนั่นเอง
การทำงานคือการปฏิบัติธรรม
ค่ะ การทำงานด้วยสติมันก็คือการฝึกสมาธิไปในตัว การเรียนรู้จากปัญหาจากข้อจำกัดของวัสดุต่างๆ ก็คือการพัฒนาปัญญา การทำงานโดยคำนึงถึงคนใช้ หรือเคารพสิ่งที่เราทำเนี่ย ก็คือการบ่มเพาะเมตตา
อืม ครับ
และการรู้จักปล่อยวางผลลัพธ์ ไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบเป๊ะๆเนี่ย ก็เป็นหนทางสู่ความสงบใจ หรือความหลุดพ้นเล็กๆ ในแต่ละวันได้เลย
ซึ่งหลักการพวกนี้จริง ๆ แล้วมันก็เอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องทุกงานเลยนะครับ ไม่ใช่แค่งานช่างไม้อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารในออฟฟิศงานบริการลูกค้าหรือแม้แต่งานบ้าน
ถูกต้องเลยค่ะ มันชวนให้เรากลับมามองการทำงานของตัวเองเลยนะคะ ว่าเราทำงานด้วยสติรู้ตัวแค่ไหน เราเรียนรู้ที่จะปรับตัวไปตามสถานการณ์ หรือยอมรับความแตกต่างหลากหลาย เหมือนที่ช่างไม้ต้องเข้าใจธรรมชาติของไม้แต่ละชนิดหรือยัง
หรืออาจจะเป็นคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ เราเคยลองมองหามิติที่ลึกซึ้ง หรือคุณค่าบางอย่างในงานธรรมดาธรรมดาที่เราทำซ้ำๆทุกวันบ้างหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ เพราะมุมมองที่เรามีต่องานเนี่ย อาจจะเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานของเราไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ ขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้แล้วกันนะคะ
ครับผม
เมื่อทำงานด้วยจิตที่เป็นธรรมะ งานทุกชนิดย่อมเป็นทางแห่งการตื่นรู้ ซึ่งมันบอกเราว่า พื้นที่ทำงานในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ คือโอกาสที่ดีเยี่ยมเลยนะสำหรับการฝึกฝนตัวเองค้นพบความหมายแล้วก็ความสงบสุขในใจได้ ไม่ต่างจากการปฏิบัติในรูปแบบอื่น ๆ เลยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับมุมมองดีๆวันนี้
ยินดีค่ะ
ในหุบเขาเล็กๆ แห่งหนึ่งที่มีสายน้ำไหลรินผ่านมีหมู่บ้าน ช่างไม้เก่าแก่ที่สืบทอดวิชากันมารุ่นต่อรุ่นท่ามกลาง ช่างไม้ทั้งหลายนั้นมีชายหนุ่มนามว่า ต้น ผู้มีความสามารถในการทำเก้าอี้ได้งดงามราวกับงานศิลปะ แต่แล้ววันหนึ่งเกิดเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป ตอนที่1เก้าอี้ตัวที่ทำไม่เสร็จ เสียงขวานเคาะไม้ดังตึกตัก ผู้เล่า ต้นกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นกับเก้าอี้ตัวใหม่ ที่ลูกค้าระดับสูงสั่งทำเขาตั้งใจจะทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดใช้ไม้เนื้อดีที่สุดแกะสลักลวดลายประณีตที่สุดแต่ยิ่งทำงานเขายิ่งพบว่า ต้นเสียงเครียดทำไมวันนี้ไม้มันไม่เข้าที่เลย ลายแกะสลักออกมาไม่สวยอย่างที่คิดสิ้นวันแล้วยังทำไม่เสร็จ เสียงขวานหลุดจากมือดังปัง ผู้เล่า ในขณะที่ความหงุดหงิดพุ่งถึงขีดสุดขวานในมือของต้นก็พลาดหลุดจากมือไปตกอยู่ในสายน้ำที่ไหลผ่านหลังโรงงาน ต้นเสียงเหนื่อยอ่อนช่างเถอะวันนี้พอแค่นี้ก่อน ตอนที่2บทเรียนจากช่างไม้แก่ เสียงฝนเริ่มโปรยปราย ผู้เล่า ขณะที่ต้นเดินตามหาขวานที่ตกน้ำเขาได้พบกับช่างไม้สูงอายุคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ช่างแก่เสียงอบอุ่นมองหาอะไรอยู่หรือเปล่าเจ้าหนุ่ม ต้นเสียงเหนื่อยขวานของผมครับตกไปในน้ำแถวนี้ ช่างแก่อ๋อนี่ไงเสียงหยิบขวานขึ้นจากตอไม้แต่ดูเหมือนเจ้าจะมีอะไรมากกว่าแค่ขวานหายนะ เสียงน้ำไหลรินต่อเนื่อง ตอนที่3ธรรมะ5ประการจากรอยขวาน ช่างแก่รู้ไหมรอยขวานบนไม้แต่ละรอยสอนเรามากมาย 1. รอยแรกสติรู้ตัว เมื่อจับขวานต้องรู้ว่ากำลังจับเมื่อยกขวานต้องรู้ว่ากำลังยกช่างไม้ที่ดีต้องมีสติกับทุกการเคลื่อนไหวงานจึงจะออกมาสวย เสียงเคาะไม้เบาๆ 2. รอยที่2ความพอดี ไม่ต้องฟาดแรงจนเกินไปไม่ต้องเบาจนไร้พลังหาจุดสมดุลของแรงที่เหมาะสม งานจึงจะก้าวหน้า 3. รอยที่3การยอมรับ ไม้แต่ละชิ้นมีลักษณะต่างกัน บางทีต้องปรับวิธีทำงานตามธรรมชาติของไม้ไม่ใช่ฝืน ให้เป็นไปตามใจเราทุกอย่าง เสียงลมพัดผ่านใบไม้ 4. รอยที่4ความตั้งใจแต่ไม่ยึดติด ต้องตั้งใจทำงานแต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เพราะบางครั้งเก้าอี้ที่ไม่สมบูรณ์แบบกลับมีความงามในแบบของมันเอง 5. รอยที่5ความเมตตา ไม้ทุกท่อนเคยมีชีวิตการทำงานด้วยความเคารพและเมตตา งานที่ออกมาจะเต็มไปด้วยความร่มเย็น ตอนที่ 4 การเปลี่ยนแปลง ผู้เล่า หลายเดือนผ่านไปเมื่อลูกค้าคนนั้นมาขอรับเก้าอี้ที่สั่งทำลูกค้าเสียงประหลาดใจนี่คือเก้าอี้ที่ผมสั่งทำเหรือมันแตกต่างจากแบบที่คุยกัน ต้นเสียงสงบใช่ครับผมค้นพบว่าแทนที่จะแกะสลักลายประดิษฐ์ตามแบบเดิม ผมปล่อยให้ลายไม้ธรรมชาติเป็นผู้บอกเล่าเรื่องราวของมันเอง เสียงมือลูบผิวไม้อย่างนุ่มนวล ลูกค้าเสียงซาบซึ้งมันสวยงามในแบบที่ฉันไม่เคยคาดคิดเหมือนมีชีวิต ตอนที่ 5 บทสรุปแห่งสายน้ำ เสียงน้ำไหลและเสียงนกป่า ผู้เล่า วันหนึ่งต้นกลับไปหาช่างไม้แก่ที่สอนเขา ต้น ท่านครับ ผมเข้าใจแล้วว่าแท้จริงแล้ว การทำงานคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ช่างแก่ เสียงยินดี โอ้ เจ้าพบแล้วสินะ ต้น เมื่อเราทำงานด้วยสติ มันคือสมาธิ เมื่อเราเรียนรู้จากอุปสรรคมันคือปัญญา เมื่อเราทำเพื่อผู้อื่นมันคือเมตตา และเมื่อเรารู้จักปล่อยวางมันคือความหลุดพ้น เสียงกระดิ่งลมดังกรุงกริ่ง บทปิด ธรรมะในงานประจำวัน ผู้เล่า เสียงนุ่มลึก ท่านผู้ฟังที่รัก ในทุกๆงานที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานโครงงานก่อสร้าง หรือแม้แต่การกดคอมพิวเตอร์ล้วนแฝงบทเรียนธรรมะไว้ทั้งสิ้น ลองถามตัวเองในวันนี้ เราสามารถมีสติกับทุกการเคลื่อนไหวในงานเหมือนช่างไม้ถือขวานหรือไม่ เราเรียนรู้ที่จะปรับตัวกับวัสดุที่แตกต่างเหมือนไม้แต่ละท่อนที่ต้องการวิธีทำงานต่างกันหรือยัง และที่สำคัญเราเห็นความศักดิ์สิทธิ์ในงานธรรมดาที่ทำอยู่ทุกวันไหม เมื่อทำงานด้วยจิตที่เป็นธรรมงานทุกชนิดย่อมเป็นทางแห่งการตื่นรู้ ดนตรีค่อยๆเบาลงจนเงียบสนิท ผู้เล่า เสียงอำลาหากเรื่องราวของต้นทำให้ท่านเห็นแง่มุมใหม่ ในการทำงานขอให้ถือเป็นกุศล อันประเสริฐแล้วพบกันใหม่ ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ ปิดด้วยเสียงน้ำไหลและเสียงธรรมชาติ หมายเหตุสำหรับการผลิต สามารถเพิ่มเสียงประกอบตามจุดที่ระบุเพื่อสร้างบรรยากาศ เว้นจังหวะให้เหมาะสมในจุดที่ต้องการให้ผู้ฟังครุ่นคิด อ่านด้วยจังหวะช้าๆเป็นธรรมชาติจะได้ความยาวประมาณ 45-60 นาที สามารถแทรกคำถามให้ผู้ฟัง pauses เพื่อ contemplation เป็นระยะๆ ขอเรื่องอื่นๆเพิ่มอีก แสงตะเกียงกับความเงียบ เรื่องเล่าของหญิงชราชาวนาผู้พบธรรมะในนาทีสุดท้าย บทสปอตไลท์ธรรมยาว 60 นาทีสำหรับ podcast เปิดเรื่องด้วยเสียงจักจั่นและลมเย็นยามค่ำ ผู้เล่า ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจีมีกระท่อมหลังเก่าที่มีแสงตะเกียงส่องสว่างทุกคืนเป็นบ้านของยายคำ หญิงชราวัย 80 ผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมาทั้งชีวิต แต่ในคืนหนึ่งเมื่อหมอกลงจัดผิดปกติและเสียงนกกลางคืนหยุดร้องไปทั้งป่ายายคำก็รู้ตัวว่า นี่คือคืนสุดท้ายของชีวิตแล้ว เสียงลมหายใจแผ่วเบา ยายคำกระซิบกับตัวเอง โอ๊ยคืนนี้ร่างกายมันช่างบอกไม่ดีจริง แทนที่จะหวาดกลัวหญิงชราผู้นี้กลับนั่งพิงเสาไม้ยิ้มน้อยๆแล้ว เริ่มทำสิ่งที่ทำเป็นประจำทุกคืน ตอนที่หนึ่งตะเกียงสามดวง เสียงไฟฉายไม้ขีดและแสงตะเกียงลุกโชติช่วง ผู้เล่า ยายคำจุดตะเกียงน้ำมันสามดวงตามปกติแต่คืนนี้เธอทำด้วยความตั้งใจเป็นพิเศษ ดวงที่หนึ่ง เธอวางไว้กลางห้อง นี่คือแสงสำหรับผู้มาเยือน ดวงที่สอง เธอตั้งไว้ที่หน้าต่าง นี่คือแสงสำหรับผู้หลงทาง ดวงที่สาม เธอถือไว้ในมือ นี่คือแสงสำหรับตัวเอง เสียงน้ำมันตะเกียงร่วงหยดลงพื้นดังติ่งๆ ตอนที่สอง บทเรียนจากข้าวสารสามกำมือ ยายคำพูดกับตัวเองขณะลูบข้าวสาร ชีวิตคนเราก็เหมือนข้าวสารในมือนี้แหละ กำแรก เธอโปรยลงกระด้ง นี่คือสิ่งที่ให้ไปทั้งแรงงาน ความดีและน้ำใจ กำที่สอง เธอใส่กลับเข้าลิ้นชัก นี่คือสิ่งที่เก็บไว้ ทั้งความโกรธความเสียใจและความคาดหวัง กำที่สาม เธอปล่อยให้ร่วงผ่านง่ามมือ นี่คือสิ่งที่ต้องปล่อยวาง ทั้งความกลัวความยึดติดและตัวตน เสียงข้าวสารร่วงโรยเหมือนเม็ดทรายในนาฬิกาทราย ตอนที่สามการมาเยือนของสามผู้ Stranger ผู้เล่า ในขณะที่ยามดึกคล้อยไปทันใดนั้น ก็มีเสียงเคาะประตู ผู้มาเยือนคนที่หนึ่ง เสียงเด็กสาว ยายครับ หนูหลงทางในหมอกขอพักที่นี่ได้ไหม ยายคำ ยิ้ม เข้ามาเถอะลูกนั่นตะเกียงดวงกลางสำหรับเจ้า ผู้มาเยือนคนที่สอง เสียงชายวัยกลางคน คุณยายผมเหนื่อยจากทางไกลมากอยากพักสักครู่ ยายคำ พยักหน้า ตะเกียงดวงซ้ายสำหรับท่าน ผู้มาเยือนคนที่สาม เสียงคนแก่ เพื่อนเอ๋ยถึงเวลาแล้วนะ ยายคำผงกหัวอย่างสงบ และตะเกียงดวงสุดท้ายก็พร้อมแล้ว เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างดังโหย ตอนที่สี่ธรรมะในความเงียบ ผู้เล่า ขณะที่ตะเกียงทั้งสามดวงส่องแสงในความมืดยายคำก็เริ่มบทสนทนาสุดท้ายของชีวิต คำสอนที่หนึ่ง เห็นไหมลูกตะเกียงมันให้แสงได้เท่าๆกันไม่ว่าใครจะจุดมัน ความดีก็เช่นกันให้แสงสว่างเท่ากันไม่ว่าใครจะเป็นผู้ทำ คำสอนที่สอง ข้าวสารที่ยายโปรยไปบางเม็ดจะงอกเป็นต้นใหม่บางเม็ดจะกลายเป็นอาหาร ผลแห่งกรรมย่อมส่งต่อไม่รู้จบเหมือนวงจรชีวิต คำสอนที่3ผู้มาเยือนทั้ง3คืออดีตปัจจุบันและอนาคตที่มาเคาะประตูพร้อมกัน เมื่อเวลามาถึงเราต้องเปิดประตูรับทุกอย่างอย่างสงบ เสียงตะเกียงดวงหนึ่งดับลงด้วยเสียงเป่าดังฟู่ ตอนที่5รุ่งอรุณแห่งการจากลา ผู้เล่า เมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องเข้ามาในกระท่อม เด็กสาวตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนหลับอยู่ริมทุ่งนา ชายกลางคนพบว่ากำลังยืนอยู่กลางทางเดินหมู่บ้าน ส่วนกระท่อมหลังนั้นสงบเงียบด้วยตะเกียงที่ดับหมดแล้ว แต่บนโต๊ะไม้ยังมีข้าวสาร3กำมือวางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบพร้อมกับกระดาษเก่าๆใบหนึ่งเขียนไว้ว่า ชีวิตก็เหมือนตะเกียง จุดเพื่อให้แสงผู้อื่นก่อนจะดับลง แต่ความมืดไม่มีจริง เพราะทุกการจากไปคือการเริ่มใหม่ของแสงอื่น เสียงนกเช้าขับขานพร้อมแสงอาทิตย์แรก บทปิดแสงตะเกียงในใจท่าน ผู้เล่า เสียงนุ่มลึกท่านผู้ฟังที่รัก ในค่ำคืนแห่งชีวิตของเราแต่ละคนล้วนมีตะเกียง3ดวงที่ต้องดูแล ตะเกียงแห่งการให้ ตะเกียงแห่งการรับ ตะเกียงแห่งการปล่อยวาง ลองถามตัวเองในคืนนี้ เราให้แสงสว่างแก่ใครบ้างโดยไม่หวังผล เราเก็บรักษาแสงแห่งความโกรธไว้มากเกินไปหรือไม่ และที่สำคัญเราเตรียมพร้อมจะดับตะเกียงของชีวิตอย่างสงบแล้วหรือยัง ความตายไม่ใช่ความมืด แต่คือการส่งต่อตะเกียงให้รุ่นต่อไปส่องทาง ดนตรีค่อยๆจางลงพร้อมเสียงนกอีกรอบ